เขาจะงอนตัว
เอากล้องออก
เออพรุ่งนี้ต้องเอาตัวไหนมา
เออ
เออพูดแล้วนะ
เราอยู่กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ ตัวฉีดน้ำหอมให้หน่อย
ตรงไหน
ฉีดตรงตัว ตัวดูผมเขามันบานอะเวลาผมมันยาวแล้ว
อืม
ชี้ระวัง เราอยู่กับเด็กขี้โม้นะคะ
มั่วแล้วชื่อน้องเขามาทำไม
เอาตัวขี้โม้เหมือนกันไง
ไม่รู้อมอ่ะไม่รู้อมกิน
ตัวทำไมอ้วนเฮ้
มั่ว
เสื้อดีๆเสื้อเปื้อนอะ
อะไร
งอน
มองทำไม
อยากมองนะ ตัวดูพุงดิ
อร่อย
ดูพุงดิ ตัวดูผมของมันบานออก เขาลงไปคุยอะไรกันวะ
ลองคุยอะไร
วิเคราะห์กันแบบนั้น พี่แต้มมาละ เราอยู่กับเด็ก
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
กลับบ้านเลย
ไม่ เออพอแล้ว
ผมมาก็ไม่อยากให้กลับผมไม่มาก็ไม่อยากให้มา
ไอ้เขาขุดแล้ว อ้วนถือดิ ไม่เอาถ้าถือฝั่งนั้นเขาจะดำเขาจะถือตรงนี้ มันน่าจะตั้งได้เนาะ
นี่ไงขาจับ
ไม่
เขาลง
ฮะ
รูปด้วย
ไม่เอาตัวต้องขับรถนะ เขาบอกว่าอยากเห็นคลิปคู่อะตัว
ไม่อะไรอ่ะ
เช็ดรถให้หน่อยอันเก่าเขาทำหัก
อะไรครับเนี่ย
มันพัง
เนี่ย
เก็บไว้อย่าลือเช็ดรถให้หน่อย
เอาขอ
มันหัก บอกว่าเช็ดรถให้หน่อย
ตรงไหนครับ
ก็ตรงที่ตัวจับมาเลย
นี่นะ
เออ
เอาไปใส่น็อตเหรอ
ไม่ กาวมันติดไม่อยู่แล้ว
เอาอะไรเช็ด
ทิชชู่
มันเช็ดไม่ออกมันต้องใช้ผ้าแล้วก็มีน้ำยาเช็ด เราจะมาดูกระเป๋าสาวนุ่นกันนะครับ
แม่เอามา
กระเป๋าแบรนด์เนม
เอามาเดี๋ยว เอามา
อุ้ยมีรูปคู่เลยเขินจังมีรูป
อย่าดึงออกนะ
ทำไมดึงออก
มันใส่ยาก เขาใส่ดึงบัตรอะดึงยากมาก น่ารักไหม
เป็นอะไรบ้าง
ไม่แค่นั้นเลย มีเด็กคนกระเป๋าอ่ะไม่มีตังค์เลย ต้องการตังค์ใช้กระเป๋าอ่ะแต่ว่า
นี่ไงมีตั้ง100นี่โอ้มีตั้งเยอะนะ
มี100 เอง
มีเป็นหมื่นเลยนะโอ้
เออ ตัวมี100เองอ่ะ
ไม่ต้องเอาหรอก
อยากได้ตังค์ใส่กระเป๋า ตัวอยากได้ตังค์ใส่กระเป๋า
มีรูปใครบ้างเนี่ย รูปผู้บ่าวไหนเนี่ยฮะ
ไหน ดูหน่อย
อะไร
ดูหน่อย
ก็ดู ดูเฉย
เอามาดู ไหนเอามานี่ดิ
ไม่ใช่เก็บไม่ได้
ตัวทำดีๆ เดี๋ยวนี้ ตัว มีรูปเด็กน้อยนะคะ มองไม่เห็น ตัวจะรูปตัวอยู่ในกระเป๋า อีกอันหนึ่งเขา ตัวเร็วเอาตังมา เอาตังมา กระเป๋าโล่งจัง
เดี๋ยวถ่ายลง
โล่งจัง
อ๋อครับขอบคุณครับผม
ไม่ใช่เอา
ไปแล้วไปแล้ว
ตัวใส่กระเป๋าคืน
ขอบคุณครับกลับบ้านแล้ว เอ้า
ใส่คืน
ไว อะ
ตัวใส่คืน
ไปแล้ว โอ้กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้ว
ตัวใส่คืนเดี๋ยวนี้ เร็ว
บ้านละ
ของงอนเนาะ
บ๊ายบายไปแล้วนะ ไปแล้ว
ใส่กระเป๋าคืนเดี๋ยวนี้เลย
จะเอาไม่เอา
ใส่ดีๆตัง
ถ้าไม่หยิบไม่ให้นะ
เขา
ถ้าไม่หยิบเขาไม่ให้นะ
ใส่กระเป๋าดีๆ เร็วๆ เดี๋ยวเขาจะต้องเอาไปทำฟัน
ทำฟันวันไหน
1,000 วันที่กลับมาจากฉีดยา ก็เข้าทำฟันให้เรียบร้อย
ไปฉีดยาวันที่5
ใช่แล้วพรุ่งนี้วิ่งอีก1 วันนะ
ตัวดูเขาดูกระจกว่ะ
ตัวดูขาวๆกระดือไหม
เออเขาสั่งเขาบอกเขาก็ไม่พูดกับเขา
ไหนดูหน่อย
เขาบอกว่าเขาดูกระจกนะ
ดูหน่อย
ก็
ตอเหลอันเนี้ย
เจ็บจริงมันยังไม่หายน่ะ
อันนี้เขาเรียกตอเหล โอ้ย ตอบใช่พี่เต้เหรอ
ถ้าเปิดดูเดี๋ยวเจอสาว
เอองอนแล้ว
ห้ามเปิดไลน์เดี๋ยวเจอแชทสาว
เขาทำอะไรตัว ห้าตัว
ห้ามเปิดไลน์เดี๋ยวเจอแชทสาว ในโทรศัพท์มีเครื่องอ่ะ
ไม่รู้
เล่นไหน
ไม่ให้เล่นถ้าเล่นงอนอ่ะ ถ้าเล่นงอนนะ มีเด็กเช็คโทรศัพท์อะไม่เคยไว้ใจกันเลยอะ เคยไม่เคยเช็คโทรศัพท์ตัวเลยนะ เนี่ยพอได้โทรศัพท์พูดด้วยก็ไม่ยอมพูดด้วยนะ เออถ้ามาแล้วไม่คุยอะ
โอ้คุยแป๊บนึงว่ะ
แล้วทำอะไร ถาม เอามา
ไม่
หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
ตัวจะบังคับเขา
สาม โทรศัพท์มา หันมาให้ดูด้วย เร็ว เร็ว
เฟซ
เร็ว หันมา เร็วมาขับรถ
เดี๋ยว
เร็วเร็ว
อืม
เร็วเร็ว
ไม่เห็นเจ็บเลยเหรอ
ฮะ
ไม่เห็นเจ็บเลย
เจ็บไหม ดูหน่อย
ดูสาวอยู
โอ่้ยตัว เร็วๆเอามา ทำอะไร
ไม่ดูสาวอยู่ โดน
ตัว เอาโทรศัพท์มา
กับตักกับเอ้ย
ความมึนของเขา ตัว เขาเธอรู้ไปไหนวะ ตัว ฟังเขาไหมนี่
ฟัง
แกถอยรถ
ส่องเฟซใครเนี่ยฮะ
แกถอยรถไปไหนวะ
ส่องเฟซใครเนี่ยฮะฮะ
โอ้ตัว
นี่แต่เฟซผู้ชายเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่น
นู่น
ดั้มซิ่งด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย ขับเรืออ้วน